เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้ว ก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอานั่นครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนี้ครับที่ผม Nakarin มีดหมอ Channel นะครับได้มีโอกาสเข้ามาทักทายนะครับได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยสนทนานะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นนะครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าว คำว่ายินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านนะครับนะเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่า มีดเทพศาสตรานะครับของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ เอาละนะครับวันนี้ก็นะครับได้มีโอกาสนะครับนะเข้ามานะครับได้นำเอาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็น พระรูปหล่อนะเป็น กุ วัดพนมลอกนะครับนะ เป็น พระหลวงพ่อเดิมนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะกุพนมลอก อยู่ใน เขตอำเภอท่าตะโกนะครับนะและก็จังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ ก็นำมาวางนะครับนะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ที่นะครับนะก็อยากจะมาให้ท่านดูนะครับว่าลักษณะ พระนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นแบบฐานสูงนะเป็นพิมพ์นิยมนะ องค์กลางนะครับนะอยู่ข้างบนที่ผมใช้ดินสอก็คือชี้อยู่นะครับเป็น องค์ที่ล้างนะ ล้างคราบกรุนะครับออกก็จะเป็น ลักษณะนะครับเป็นสีนี้เลยนะ เต็มไปด้วยน้ำทองนะ นะครับนะทั้งองค์ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับส่วนนะครับที่วางไว้ ด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะ หรือว่าด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับเนี่ยนะฮะก็เป็น ทั้ง3องค์เลยนะครับจะเป็นคราบกุเดิมๆนะ จะเป็นคราบกุนะครับก็ ยังไม่ได้ล้างนะครับนะใช้มือ เช็ดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะ ก็เรียกว่าอยู่ในคราบของกุนะครับนะเดิมๆต้องบอกว่าเดิมๆนะ ก็เลยมาวางให้ท่านได้ชมนะครับส่วนที่วางนะครับด้านล่างจะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ ซึ่งท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ นะครับนะส่วน พระรูปหล่อนะครับกุ นะพระของหลวงพ่อเดิมนะครับกุพนมลอกนี้ก็ ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับน่าจะก่อนปีพ.ศ. 2468 นะปีพ.ศ. 468 นะครับนะ ก็ เป็น ถ้านับเป็นอายุแล้วต้องบอกว่าเป็น100 ปีนะครับนะเรียกว่าเป็น100 ปีเลยทีเดียวนะ ก็มาวางให้ท่านได้รับชมนะครับไปด้วยนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะครับหรือว่าหากท่าน เห็นว่านะครับดูดีนะครับนะแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์086นะครับ329 1496นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามก็ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับนะฟังดูแล้วมันดูว่าเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็ เรียนเอาไว้อย่างนั้นนะ นะครับนะเอาล่ะครับก็นะ วันนี้นะครับผมจะได้นำเอาเป็น มีดควานช้างนะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่ของหลวงพ่อเดิมนะเป็นด้ามไม้นะครับฝักไม้แต่เป็นด้ามไม้ที่แกะ พ่อปู่ฤาษีพ่อปู่ เรียกว่า เป็นท้าวเวสนะครับนะเป็นท้าวเวสนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พระนารายณ์นะ เอาละครับก็จะไม่ใช้เวลานะครับนะให้มากนะครับนะให้เนิ่นนานนะครับก็เรามาชมกันนะครับเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะ นะครับก็อย่าลืมนะครับก็หากท่านสนใจนะครับนะอยากจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับ พระกุนะครับนะวัดพนมลอกนะครับอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะมีอายุนะครับกุนี้ก็100 กว่าปีนะ ที่เห็นอยู่นะครับที่ผมวางไว้องค์บนสุดนะครับเป็นองค์ที่ล้าง คราบ นะครับนะกุออกนะ ก็จะเต็มไปด้วยน้ำทองนะส่วน3องค์ที่วางไว้ด้านล่างนั้นจะเป็นก็ สภาพเดิมๆนะครับนะ ก็ใช้มือเช็ดนิดหน่อยนะครับนะแต่ คราบของกุนั้นก็ ยังอยู่ใน สภาพเดิมๆต้องบอกอย่างนั้นนะ นะครับทุกองค์ครับทุกองค์มีน้ำทองนะครับอยู่ทุกองค์นะ ถ้าไป ล้างออกนี่ก็จะเหมือนกับองค์ที่อยู่ข้างบนนะครับนะเหมือนกับองค์นี้เลยนะครับเหมือนกับองค์นี้เลยนี่นะครับนะ ถ้าไปล้างนะ นะครับแต่ตัวนี้ผมใช้ แปรงปัดนะครับนิดหน่อยนะเป็น แปรง สีฟันเรานี่แหละนะครับนะปัดฝุ่นออกนิดหน่อยนะคราบออกนิดหน่อยแต่ตามซอกมุมอะไรต่างๆก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะ เอาละครับมาดูนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่นะครับนะ เรามาชมกันนะครับนะ มีดเล่มนี้จะเป็นมีดควานช้างนะครับขนาดใหญ่เฉพาะใบก็อยู่ที่11นิ้วนะ เฉพาะใบอยู่ที่11นิ้วรวมด้ามฝักก็ ประมาณ 17-18 นิ้วประมาณนี้นะครับนะนี่อีกด้านหนึ่งนะครับเป็น แกะเขาเรียกว่า พระนารายณ์นะครับนะแกะพระนารายณ์นะ นี่นะครับเป็น มีดที่มีความวิจิตรนะครับงดงามมากเลยทีเดียวนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะแต่ก็จะเป็นศิลปะนะ เป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะศิลปะช่างสอนนี่นะอันนี้ในส่วนของปลายฝักนะ ปลายฝักเรียกว่านะครับมีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะเป็นควานช้างขนาดใหญ่นะ มีดแบบนี้มีไว้ติดบ้านนะครับมีไว้บูชาไว้ในบ้านเรียกว่า สุดยอดมากเลยนะครับนะ ผมก็ได้เคยเรียนไปเกี่ยวกับ14พุทธคุณนะครับนะเอาไว้นะลองไล่ดูนะ ใน คลิปที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับนะ ลองไล่ ดูนะครับจะเจอ14พุทธคุณนะครับว่า มีอะไรบ้างประมาณนี้เอาล่ะนะครับในมีดหนึ่งเล่มนั้นก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ และส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ ส่วนของด้ามนะครับนะส่วนที่3นั้น ก็จะเป็นในส่วนของใบนะเดี๋ยวก็ ขออนุญาตนะครับจะ ดึงใบออกมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นยันตีนะ เป็นยันตีหรือเรียกว่ายัน8ทิศนะครับนะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับนะเรียกว่านะ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับสันมีดหนามากนะครับสันมีดหนามากเลยนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับของใบนี่ก็จะเป็น ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะ ก็คือ อ่านคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะถ้าพูดถึง ในเรื่องของผิวนะครับนะของเหล็กนี่ก็ มองมุมไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะ นี่นะครับนะเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบนี้11นิ้วนะ11นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็17-18 นิ้วประมาณนี้นะครับนะ เมื่อชักใบออกมาก็ ลองมาดูในส่วนของ ภายในของฝักนะครับ ข้างนอกเมื่อที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะ ก็มองว่าเก่านะก็มองว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับเอาล่ะผมขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนนะ นี่นะครับก็ วางในส่วนของฝักนะครับทีนี้เราก็ลองมา ดูในส่วนของใบมีดนะครับให้จะให้เต็มไปเลยนะ นะครับนะคลิปนี้จะใช้เวลาไม่เยอะนะครับนะก็จะ นำเอา นะครับนะ ส่วนของใบมีดนะครับมา เลื่อนนะครับช้าๆให้ท่านได้ชมนะในเรื่องของผิวเหล็กนะ นะครับเรียกว่า ตั้งแต่ โคนนะครับนะแล้วก็จรดปลายนะ ก็ มองตรงไหนมุมไหนอย่างไรก็ เต็มไปด้วยนะครับนะเต็มไปด้วยนี่นะ ความงดงามนะ ครับเรียกว่า งดงามมากเลยทีเดียวนะ นี่ครับนะที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็น ตัวอุขนาดใหญ่นะครับจะเป็นยันพัดลมนะ ยันใบพัดยันใบพัดนะครับนะ ก็นะส่วนด้านนี้จะเป็นการตอกลายหน้าเกี้ยวหรือเรียกว่าหน้าสงพรม นะนาคสงพรมนะครับนะ ลองดูนะครับนะภายในเขาเรียกว่า คราบไคลนะ เรียกว่าเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วย ความเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วย ความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นจริงว่ากันง่ายๆนะ นี่ครับลองดูนะครับนะเรียกว่า เอาล่ะนะครับที่นี้เรามาดูก็นะครับนะ ใน ตัวนาค นะในตัวนาคนี้ก็จะตอก พระคาถานะครับนะพระเจ้า16พระองค์เอาไว้ นะพระเจ้า16พระองค์นะครับตอกคำว่า นามานะอะนะครับนกนะกะกอนอะนะครับนะอะกะอังนะ ก็จะตอกนะครับมีอักขระทั้งหมดก็คือ16ตัวแล้วก็ที่สำคัญนั้น บนหลังนาคนะครับจะตอกคำว่านามาพะทะเอาไว้นะก็คือเป็นบทธาตุสี่นะ เป็นบทธาตุสี่นะครับนะก็เพื่อที่จะ ก็เรียกว่าเป็น บทที่ เพิ่มความแกร่งนะเพิ่มความเข้มขลังว่ากันง่ายๆนะ นะครับนะ ส่วนตรงนี้ก็จะตอบคำว่า อรหังพุทโธเอาไว้นะครับอรหังพุทโธและก็จะเติมด้วยตัวอุนะครับแล้วก็พระปิดตานะที่สำคัญนั้นตรง โคนมีดนะครับก็ตอกยันตีเอาไว้ นะครับตอกยันตีเอาไว้นะ ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็ มองมุมไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะเต็มไปด้วยความงดงาม นะ ส่วนอีกด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะตอกนะเท่าที่ผมดูแล้วก็จะเป็น บทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะ นะครับก็เป็นบทที่ก็พูดง่ายๆว่ายกเอาบทอิติปิโสทั้งหมดนะครับที่เราได้สวดนะ ก็เอามาย่อให้เหลือ2แถวเท่านั้นนะ ถ้าเราจะอ่านต้องอ่านคำว่านะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะอันนี้ก็ จะอยู่ในใบมีดเล่มนี้นะครับอยู่ในใบมีดเล่มนี้นะ เรียกว่า เล่มนี้นะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะมองตรงไหนอย่างไรก็เรียกว่าคลาสสิกเลยทีเดียวนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับกันนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่รวบรวมมวลสาร สำคัญนะครับเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของผงต่างๆก็ดีนะ ก็จะถูกบรรจุเอาไว้ในกันมีดนะครับกันมีด นะครับ บางท่านถามผมเข้ามานะครับว่ามีดเล็กๆทำไมแพงกว่ามีด เล่มใหญ่ๆนะ นะครับนะจริงๆแล้วนะครับมีดแต่เล่มนี่ก็บางคนเขาถามว่านะครับมีดเล่มใหญ่ๆนี่ก็บรรจุมวลสาร ไว้เยอะกว่าไม่ใช่เหรอประมาณนี้นะครับนะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับนะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ มีดทุกเล่มจะบรรจุมากน้อยนะครับก็ถือว่า ในเรื่องของพุทธคุณไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะ ที่ มีดขนาดเล็กนะครับนะแพงนะก็เนื่องจากว่ามีจำนวนน้อยนะมีความจำนวนน้อยนิดนะ พูดง่ายก็คืออะไรที่หายากนะ อะไรที่หายากกว่าก็ย่อมมีราคาที่ แพงกว่าต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ เป็นอันว่ารายละเอียดต่างๆถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ เบอร์ 0863291496 ได้เลยครับนะ นี่นะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของด้ามสักนิดหนึ่งนะกับก่อนจะจบนะนี่ก็แป๊บเดียวปาเข้าไป16กว่านาที นะ เป็นการตอกลายนะครับนะด้านหนึ่งจะเป็นตอกลาย ท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะตอกเป็นพระนารายณ์นะครับตอกพระนารายณ์ที่สำคัญนะครับตรง ปลายด้ามนั้นนะ อาจจะจารคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับนี่นะ เรียกว่าจาร ไว้ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิม นะ เป็นยันที่นะครับมีดแบบนี้หาได้ยากนะเป็นควานช้างขนาดใหญ่แต่มีความงดงามมีความประณีตมีความวิจิตรเป็นอย่างมากเลย ก็มีอย่างนี้นะอันนี้คือปลายด้ามนะครับจะมีรอยจานของหลวงพ่อเดิมเอาไว้นะจะต่อคำว่านะโมพุทธายะนะ นี่ครับมาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะครับนะเป็น ที่งดงามมากเลยทีเดียวนะ นะครับก็ที่สำคัญนะครับมีดที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับเป็นไม้คูนอย่างดีเลยนะ เป็นไม้คูนอย่างดีนะครับเป็นไม้ที่หาได้ยากเป็นแก่นคูนว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ 18 กับ 11 วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะ ก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือหากท่านไหนนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะเพียงคนเดียว ก็หมายความว่าท่านติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะในทุกๆคำถามของ ท่านนั้นนะครับนะ Nakarin มีดหมอก็มีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ